ทรายกับบูมเอาห้อง 609 นะคะสองคนให้คนเดียวให้ห้องเดียว นอกนั้นคนละ1ห้อง
609
609 ก็คือเริ่มทำใช่ค่ะเตียงคิง
จับให้ด้วยจับให้ด้วย
แม่เจ้า
เขียนชื่อนะคะ ชื่อด้านหลัง
01 OD
609นี่ห้อง
603 609ใส่คิงใคร03
ห้อง
03เรา
deluxe เหรอ
ห้อง สาม
05
ไม่กูใช่เอาไอ้จับก็6 0 4 601 เช็คเอา
ของเราเตรียมให้พร้อมของใครได้เตียง king ของใครได้ไซส์ M นะคะ ได้ Hollywood bed เตรียมให้พร้อมนะคะ จะได้รู้ว่าเนี่ยใกล้สอบแล้วนะ เราจะทำได้ไหมนะคะ โอเคไหม
Housekeeping.
เหม็นจัง
โอ้โห น้องบูมกับน้องทราย เจองานเข้าแล้วสิครับ เห็นสภาพห้องกันแล้วถึงกับอึ้งกันไปเลยนะครับ งานนี้เนี่ยหนักเอาการอยู่ทีเดียว ต้องผนึกกำลังช่วยกันเต็มที่ เอาใจช่วยน้องๆคู่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ
เข้าไปในห้องก็โดน assign งานว่าได้ทำห้อง 609
ใช่คู่กับบูมสองคน
ก็เป็นว่าพอเปิดเข้าไปนี่ห้องรกมาก แล้วก็ตกใจมาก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 เพราะว่าอยู่ house ก็ทำทุกอย่างมาเนาะก็เห็นทุกอย่างแต่ว่าห้องนี้คือแบบ
ได้ยินเสียงล่ำลือมาว่าแบบว่า
ไม่ไหวจริงๆ
ยังมีนู่นนี่อีกเยอะที่ต้องเจอแต่วันนี้เจอเองเลย
คือเหมือนเจอมาเจอเหมือน
เจอ
แย่ๆของหลาย batch มารวมกันวันนั้นของผมวันเดียว
ใช่เหมือนรวมกันห้องเดียวทีเดียวเลยเนาะ
ทรายมานี่เลยเว้ย ฮะ
ว่าชื่อให้ดูทุกวัน
โอ้ยปลาน่ากินจังเลยอ่ะมึง
โอ้แกมาเก็บให้ฉันหน่อยดิ
เออเดี๋ยวเก็บให้ขยะ
ไม่ใช่ขยะแกมาดูก่อน
ฮะ
มันมากกว่าขยะ
อะไรวะ
มาดู
กินละ
ห้องนี้เจ๊งพอ
ฮัลโหลมา swinging มาเนี่ย ซ้ายขอถุงมือหน่อย
hangover สุดๆพระเจ้า ไม่ไข่คงไข่เค็ม ไปเก็บขยะเดินเก็บขยะต้องใช้ถุงมือขอบอกว่าต้องใช้ถุงมือปกติเก็บขยะธรรมดาพวกทรายใช้มือเลยแล้วก็เก็บแบบเอาออกแต่นี่ขอใช้ถุงมือแล้วกันเนาะบูมอะไรเงี้ยเราคนละถุงเลยแบบเก็บถุงคนละถุงเลยขยะเยอะมากห้องน้ำไม่ต่างเลย ไปเช็คกันนะใครคือเจ้าของห้อง
เดี๋ยวอ้วกอ่ะ
เมื่อกี้ยังกินก้างปลากระเด็นใส่มา
ใส่มา อ่ะดมดม
แกไปดูแล้วห้องน้ำไม่ต่างกันเลย
เก็บขยะก่อนเว้ย
ใช้ทุกอย่างเลย การเป็นเด็กที่ดีควรจะเป็นไง ไปเอาถุงมือมาด้วยก่อนจะเข้ามาขอบอก นี่มันเช็คเอาจริงไหม
ถ้าสอบในห้องไหนกูตายเว้ย ยอม10 เต็ม 20อ่ะ
ห้องนี้ขอลาออกจากการเป็นแม่บ้าน
เนี่ย จำ
บูมตั้งแต่ตรงนู้นมันมียุ้ยจะได้เก็บตรงนั้น
ยุ้ยมาเก็บนู่นไป
ยุ้ยมาเก็บหัวเตียงยุ้ยจะรู้ว่าอะไร
Condom is used. No.
นี่
No, I got it, I got it.
บูมบูม
Oh my god, they used the gel. What do they call water based?
และทาโทรี่เนี่ยกินกันเด่นมันเนี่ยและทาโทรี่
อ้วกใครเนี่ย ห้องนี้ถุงขยะใหญ่
Oh my god ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน ที่หนักใจที่สุดแล้วในบรรดาที่เคยทำมา
เฮ้ย มาดูโถส้วมดิ
เห็นแล้วเมื่อกี้ฉันเพิ่งกดได้แค่นั้น
วันนี้ล้างส้วมเนาะ
ไม่ล้าง
ไม่ล้างส้วม
บูมแกรักฉันไปเถอะ
เป่ายิงฉุบ
เดี๋ยวค่อยว่า
เร็ว
ขอบายก่อนแกก็ให้ตีบาทหนึ่งเอาไหม ทำห้องแบบสุดยอดแล้วห้องเนี้ย เอาไหมตีบาทหนึ่งทำให้ พวกเราเก็บขนาดนี้บาทหนึ่ง ฟรีฟรีเลยไม่ต้องให้หรอก Oh my god ปิกนิกวันเลนไทน์ปะเนี่ยอิว ไม่ใช่แกต้องเห็นนะก่อน
มึง ไม่ต้องไม่อยากเห็น
โอ้ยมันต้องเก็บนี่เลยอ่ะ หยิบถุงมืออยู่แล้วก็เก็บไปเรื่อยหยิบปุ๊บเจอที่ใช้แล้วอ่ะพี่ ใช้แล้วแล้วมันมีน้ำอยู่ข้างในนะแล้วคือใจเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วก็เลยแบบโอ้ ใจไม่ แบบใจ innocent นะพวกตัวก็เลยแบบโอ้แล้วก็เก็บไปแบบ
ทรายส้มตำมันน่ากินมากเลยอ่ะ ส้มต
เมื่อกี้ ว้า เนี่ยมันลองใจเราสุดๆอยู่อิวอยากจะร้องไห้อะแล้วห้องเนี้ย ฉันว่าเอาถุงขยะมาด้วยดีกว่า สุดๆยิ่งกว่าห้องสามโลกที่ฉันเจอมา
ำทรายเรื่องเอาผ้าปูที่นอนออกก่อน
เออแป๊บนึงแป๊บนึงขอทิ้งอันนี้ไว้แป๊บนึง My God แล้วเรามาดูกันว่าจะเจออะไรในนี้หรือเปล่า
ไม่พับไปเลยเว้ยไม่อยากเห็น
เอาไปตากแดด
อ่ะ
อย่า
รับนะ
อย่าโยน สนุกนะอันนี้ไม่ตลกนะ ช่วยมหาลัยกระจาย เหมือนจะมีอะไรตกอุ้ย ออกสื่อบ้า บูม เราว่าอย่าเพิ่งปูเลยไหมเคลียร์ขยะอีกรอบไหม เดี๋ยวฉันเอาไม้กวาดมากวาด
ไม่ปูเตียงก่อนเว้ย
เพราะว่ามันสกปรกมากถ้าปูเตียงจะแบบ
ไม่ปูเตียงก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยมาทำทีหลังห้องน้ำ
เดี๋ยวฉันไปเอาไม้กวาดมาบ้างๆดีกว่ามาเดินเล่นกัน
ทรายเอาผ้าปูเตียงมาด้วย
โอ้โหแย่ดูดิ ที่ต้องปิกนิกกันสายยาปูเยี่ยนปะเนี่ย
อันนี้ไซส์อะไรวะ king เหรอ king เหรอ
double king
ไซส์ M X
อันสุดท้าย
L L
เอามาสามผืนเอ้ยอันนี้ต้องปูสามชั้นนะ
ในขณะที่บูมกับทรายกำลังเจอศึกหนัก เพื่อนๆคนอื่นทำความสะอาดห้องใกล้จะเสร็จกันหมดแล้วล่ะครับ
ล้างห้องน้ำยาก
ไม่ยากหรอกพี่ง่ายกว่าปูเตียงอีกแต่มันเหม็นนะ
แล้วปกติล้างว่าที่บ้าน
ไม่เคยล้าง
มีคนล้างให้
ล้างไม่เคยล้าง ขัดห้องน้ำพี่ก็หนูแพ้น้ำยาด้วยก็ต้องใส่ถุงมือพยายามจะขัดให้มันสะอาดด้วย เหนื่อยมากเลยพี่แบบเก็บห้องไป10 กว่าห้องอะค่ะพี่มีเดี๋ยวเก็บเตียงเดี๋ยวกวาดห้องเช็ดห้องเดี๋ยวกวาดระเบียงเดี๋ยว เก็บนั่นเก็บนี่เจออะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยพี่เจอเส้นผมเจอขี้บุหรี่เจอนั่นเจอนี่อย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวเหมือนกัน
ทรายมาปูเตียงก่อนปะ ปูเตียงก่อนครับ
สุดๆเลยแกห้องเนี่ย เป็นห้องฉันอยากร้องไห้จน
เมื่อวาน เป็นเจ้าชายอยู่เลย
เมื่อวานเดินสวยอยู่ ฝั่งนั้นเหลือเยอะปะ โอ้โหขยับให้ไอ้ตรงเส้นมันตรงๆ เอออันนี้ค่อยดึงอ่ะ ฉันอีห้องนี้ตั้งแต่หัวปลายยันหัวเตียงเลย สุดยอดอันนี้เคยเห็นกับตาวันนี้แหละ ได้ยินแต่คนอื่นเขาล่ำลือมา แล้วเมื่อกี้ฉันหยิบใช้แล้ว
อะไร
อะไรแหละที่อยู่บนหัวเตียงน่ะเมื่อกี้ฉันหยิบซ่า
หยิบซ่ามาแล้วเหรอ
ก็มันตกอยู่ข้างล่างพอดีฉันก็ต้องหยิบวะ
1 2 3
เวลาดึงกระชากไปเลย เนี่ย นั่นแหละ แกข่มสเกิร์ตไว้ดิยำเนี้ย
ไอ้เนี่ยทำละมึงปัด มึงดึง
ปวดเตียงนี่สุดๆอ่ะ คนเดียว ไหวก็แย่
เวลาผมเข้าห้องน้ำเห็นแม่บ้านทำผมเข้าใจเลยพี่ว่ามัน
บาปเนาะมันสกปรกแล้วเหนื่อยเลย
ใครจะอยาก
ขนาดฉันไปห้างอะแก
คือเหมือนที่ผมบอกที่แบบผมแบบกระดาษทิชชู่ก็ปูปูปูอย่างเงี้ย น้ำก็สะบัดลงพื้นอย่างเงี้ยทุกวันนี้แบบสะบัดลงแบบเนี้ยตรงซิงค์ไม่อยากให้เขาทำความสะอาด
ที่ขนาดฝาส้วมแกน้ำก็เด็นนะฉันช่วยเช็ดแม่บ้านในห้างอะในห้างอะแล้วแบบว่า ครั้งแล้วแบบมีน้องคนหนึ่งไว้ดึงทิชชู่ออกมายาวมากที่ห้างฉันก็ถามน้องจะดึงไปใช้ชาติหน้าเหรอน้องเขามองหน้าฉันฉันบอกว่าช่วยสงสารป้าแม่บ้านด้วยนี่ เข้าใจน้องก็ทำหน้าแบบจะเสือกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ พี่ต้องเปิดประตูทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงไปทั้งตลอดเวลาแล้วก็ฉีดอัดสเปรย์
เออสเปรย์ใช้ไปประมาณครึ่งเกือบเกือบขวดหนึ่งอะพี่
ใช่สเปรย์แบบ
ไอ้สเปรย์มัน
ดับกลิ่นแบบพวกเนี้ยแต่ก็ไม่รู้เป็นกลิ่นอะไรนักนักนักหนาๆอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้านต้องทำอะไรบ้าง
ต้องค่ะมีเมดมีแม่บ้าน แต่จริงๆอยู่หอแต่ก็ไม่ได้ขนาดนี้ บูมอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวโดนหน้า เอามาเปิดเข้ามา เข้ามาเข้ามา หนูไปเพิ่มน้ำยานะ โอ้ my god ไปบูมไว้หลังสุดดิเดี๋ยวไปช่วย เอาไว้ก่อนเขาต้องเช็ดฝุ่นก่อน
ถ้าเรากูทำเองมึงทำไปเลย
บูมหนูเสียสละนะจะรักหนูตลอดไป แต่สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันนะ โอ้ my god
เร็ว
เดี๋ยวช่วยขัดอ่างอ่างก็เหนื่อยเหอะ
ขอสบู่หน่อยดิ
สบู่แล้ว
สบู่อะไรก็ได้
นั่นไงขวดสีชมพูอ่ะ
มึงเทออกมาเลยเร็ว นี่ผัดกะเพรา
พี่บูม ยังผัดกะเพราอยู่ใช่ไหม ไปกันเลยค่ะ
มึงกับมึง
นี่แน่
อีสร้อย
บูม มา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 สามสี่ ช่วงหลังส้วม together แค่นี้ยังน้อยนะ เดี๋ยวแกต้องขัดจริงๆจังๆด้วย กูดรักเลย
ทรายผ้าเช็ดอยู่ไหน
ผ้าแห้งเหรอ
เออ
ฉันว่าห้องเนี้ย3ผืนไม่พอหรอกนะผ้าคีริ้วเนี่ย2-3 วันบูมทนอีกนิด
ว่าอยู่ F&B กูสบายกว่านี้
หนักเหมือนกันนะ แก
โอ้ จริงปะเนี่ย
เออแกต้องกลับบ้านดึกด้วยเพราะมีฟังก์ชันแกห้ามนั่งเลยนะบูม ยืนขาแต่ฉันหนักกว่าฉันใส่ส้นสูง จบจ็อบนี่อาบน้ำเลยดีกว่าบูม
เออไม่อาบน้ำปะตอนเที่ยง มีผ้าเช็ดตัวปะวะมีผ้าเช็ดตัวโรงแรมไปอาบน้ำข้างใต้ได้ปะ
เมื่อกี้โดนหนีไปแล้วรอบนึงเจ็บปวด
ทรายลงตกนะ
รู้สึกผะอืดผะอมไม่รู้ วุ่นจริง
หยิบไปทำไปหยิบทำไปบ่นไปแบบโอ๊ยปูแม่เจ้าแม่เจ้าอยู่อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าปกติเราเก็บขยะกันเราไม่ได้ถุงมือแต่อันนี้
ใช่แบบ
ไม่ไหวจริงๆแบบ
ไม่ใช้ไม่ได้จริงๆ
คือแบบบุมวันนั้นบุมกินข้าวเที่ยงไม่ลง
ใช่วันนั้น
กินข้าวเที่ยงแบบกินไม่ลงเลยกินสองคำแล้วแบบ
พอจะพูดปุ๊บแบบบูมบอกว่าแบบ
ไม่ไหวละ
บูมบอกว่าแบบเอ้ยหยุดอย่าพูดถึงเรื่องห้องนั้น
เออ
ใส่ยา
กินข้าวอยู่แล้วแบบทรายพูดเรื่องนี้ขึ้นมาบอกทรายหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวบุมแบบบุมอ้วกอะพี่ <laughs> แบบไม่ไหวจริงๆคือแบบ โสมาก
เดี๋ยวฉันเป็น room inspect คนสุดท้ายเพราะฉันได้รับตำแหน่งส้วมดีเด่น Oh my god รู้ป่ะพี่ขิมเช็คแม้กระทั่งเส้นในห้องน้ำอย่างเนี้ยในรูร่องอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออ
ใช่เหรอวะ
เนี่ยที่ฉันไม่ต้องมานั่งเขี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เช็คจริงๆเว้ย เปิดออกมาถ้าเกิดเขาเจอ
ใช่ถ้าวันจริงทำเสร็จแล้ว วิ่งมาห้องแป๊บนึงสัก3 นาทีแล้วก็มาเช็คแบบว่าทำอะไรผิด
เออได้
เอาปะ
แต่ฉันจะบอกแกให้ว่าส้วมเป็นปัญหา
ไม่ส้วมจัดการเอง
ไม่หมายถึงว่าส้วมอ่ะแกมีปัญหาที่สุดคือตรงไหนปะคือ
เตียงเว้ย
แกจะเก็บไม่ละเอียด เพราะว่ามันยาก เพราะว่าเส้นเดียวแกก็จะโดนเลย แกจะคอแค่โอ๊ยบูม ตะคริวกินคอ
ยัง
ตะคริวกินคอ
เอาวางไว้ข้างนอกก่อนฮะหายยัง
อีบ้ามันปวด
ก็หันทางนี้เออตะคริวกิน สงสารอ่ะ งานอันนี้เอออย่างงี้หายยังเอาละ
โอ๊ยเจ็บบ้า พอแล้วอีนี่ตก เลย
มึงขาดตะคริวกินคอ
มันต้องเอียงคออย่างเงี้ย
ส่วนน้องๆแผนกอื่นๆ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ ผ่านมา 2 ชั่วโมงแล้ว บูมกับทรายก็ยังคงทำความสะอาดห้องกันต่อไป งานนี้ไม่เสร็จง่ายๆ ใช้เวลานานกันทีเดียวนะครับ
ตัวไปเศษไม้แล้วแกเอาผ้าไหนเนี่ย เอาผ้าทำไมจะซักแล้วบูมแล้วเดี๋ยวมันเหม็นในห้องอีกแกเห็นเนี่ยวันนี้แกก็เหม็นอาหารทะเลนะเที่ยวหัวหินนะเนี่ย บูมแล้วแกปิดห้องนี้ไปแล้วจะล้างตรงนี้ไงอ่ะ
แต่วันนั้น ทำ2 ชั่วโมง
ใช่ทำประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วจากห้องที่แบบโหเข้าไปทุกคนไม่อยากจะนอนแน่นอนนะพี่609จำทั้งชีวิตเลยเราได้รับหน้าที่มาแล้วเราต้องทำอย่างเต็มที่ถ้าพูดตรงว่าแต่ ที่บ้านนะไม่เคยใช้แต่ให้ต้องมาหยิบตรงยางอะไรอย่างนี้นะหรือว่าต้องมาทำอะไรที่แบบอ้วกเด็กหรืออ้วกใครก็ไม่รู้ที่แบบ ทำไมต้องมาทำด้วยแต่คือเนี่ยเหมือนเราเขามาสอนเราให้เราเป็นคนที่อดทนสูงให้เราต้องยอมรับไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราก็ต้องรับได้ ถ้าดูหน้าตาบูมใส่อาจจะดูเป็นลูกคุณหนูหรืออะไรอย่างนี้นะเป็นทำไม่เป็นแต่ขอโทษวันนั้นสองคนนี่แบบ จากเปลี่ยนจากห้องห้องหนึ่งที่แบบไม่มีใครอยากนอนกลับมาเป็นห้องใหม่ที่ขายได้เหมือนเดิม
ก็ถือว่าเป็นเหมือนประสบการณ์ที่แบบเราเรียนรู้ว่าแบบ การทำงานหรือการอะไรก็ตามเงี้ยมันไม่ได้มีเรื่องดีเสมอไปมันไม่ได้มีแต่แบบอะไรดีๆเงี้ยเราเจอเรื่องแย่หรือเราจะเจอเรื่องแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง handle แบบเราต้องแบบรับมันให้ได้พี่เพราะมันเป็นหน้าที่เราอะครับใช่ถ้า ผมบ่นพวกเราบ่นถามว่าบ่นแต่ทำไหมทำเพราะว่ามันคือหน้าที่พี่
ใช่ใช่ พี่ๆเขาก็เอ้ยน้องเก่งนะเนี่ยจากห้องที่มันเรียกว่าแบบสุดๆแล้วอะว่าทำไมโดนทำแอสไซสองคนเนาะ
<laughs>
ก็ยินดีค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ก็ดีใจที่ทำกับบูมด้วยเพราะว่าบูมก็ช่วยจะเยอะเพราะว่าผลัดกันช่วยทำทุกอย่าง ก็เลยออกมาดีค่ะ
สุดยอดมาก ๆ เลยแหละครับ ขอปรบมือให้น้องบูมน้องทรายนะครับกับการช่วยกันทำความสะอาด ให้ห้องกลับมาเนี้ยบเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะครับ เล่นเอาทั้งสองคนเนี่ยหมดแรงกันเลยทีเดียวครับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการฝึกงานของน้องๆนั้นนะครับจะทำให้น้องๆได้เรียนรู้ชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้เพิ่มศักยภาพให้ตัวเองเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆนำไปใช้กับชีวิตในการทำงานจริง ๆ ด้วยนะครับสำหรับตอนต่อไปครับคุณผู้ชมครับผมน้องๆเนี่ยนะฮะจะมานั่งล้อมวงพูดคุยเปิดใจกันกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Sit Round Ground นั่นเองนะครับตลอดระยะเวลา 3 เดือนในการฝึกงานของน้องๆนั้น แต่ละคนเนี่ยเจอกับปัญหาคับข้องใจอะไร อยากจะแชร์อยากจะระบายบอกเพื่อนๆยังไงบ้าง ซึ่งน่าสนใจมากๆครับคุณผู้ชมครับ ติดตามได้ในตอนต่อไปกับรายการ Dream Catcher ครับ ตอนต่อไปพบกับการเปิดใจ หลังจากผ่านการฝึกงานมาได้ครึ่งทาง ทุกคนจะได้ระบายความรู้สึกกันอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนครับ
Intern นี้ผมได้เรียนรู้อย่างมากก็คือการเข้าใจคนอื่น ในทีมนี้มีแค่ 10 คน แล้วถ้าคุณยังดีลกับ 10 คนนี้ไม่ได้ งานข้างนอกผมว่าคุณก็คงจะแย่มากเลยด้วยครับ
หลายหลายคนเขาไม่กล้าพูดกับเธอไงเราอยากให้เธอแบบปรับตัวจริงๆช่วยแบบนิดนึงอ่ะช่วยปรับตัวนิดนึง